ความลับของคำตอบคือคำ
พี่แล้วนอกจากผมบนหัวที่เขาทำปลอมเนี่ยผมส่วนอื่นเขามีเขาทำปลอมบ้างไหม
มี ก็มีคิ้ว มีหนวดแล้วก็
ก็มีแค่ที่ที่ที่เนี่ยค่ะ
น้อง <chuckles>
ฮะ
Night Flower เนี่ยค่ะ
น้อง Night Flower อะค่ะ
มี Night Flower มีคิ้ว มีหนวด
เรียกว่าอะไรนะคะ Night
Night Flower
Night Flower เป็น
Flower
ค่ะ
คล้ายๆดอกไม้กลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าไม่ที่ไม่ใช่แค่ผมนะที่ทำปลอมส่วนอื่นๆที่เป็นขนในร่างกายนี่เขาก็ทำปลอมเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
โอ้ไม่ไม่ไม่ง่ายนะเนี่ย เสียดายผม <chuckles>
พี่อุดมครับแล้วผมที่กำลังสางอยู่นี่มันเป็นผมจริงหรือผมปลอมนะฮะ
เป็นผมจริงค่ะ เป็นส่วนของผมจริงค่ะ
อ๋อนี่ผมจริงเหรอครับ
ค่ะค่ะ
แล้วผมจริงพวกนี้มาจากไหนอะพี่
ผมจริงทางแผนกเราก็จะไปเบิกจากในส่วนของ store อีกทีหนึ่งนะคะอืม
อ๋อ อ๋อนี่ถ้าเดี๋ยวผมไปที่ store ก็จะเห็นแบบว่ากองผม
ค่ะ ก็จะเห็นเป็นล็อกๆก็แล้วแต่ความยาวนะคะ
เดี๋ยวห้องต่อไปที่เราจะไปนี่ก็คือห้องเรียกว่าเป็นห้อง store นะครับเรียกว่าเป็นห้องเก็บผมก็คือว่าผมในบริษัทนี่ที่จะนำมาทำวิกจะต้องออกมาจากห้องนี้ก่อนเป็นห้องแรกนะครับเดี๋ยวเข้าไปก็เราคงจะรู้ว่าผมจริงพวกนั้นมาจากไหนนะครับ
ปรากฏว่าเข้ามาในห้อง store นี่นะคะ มีหมวดต่างๆมากมายเลย มีผมจริงไซเบอร์ แล้วก็ผมดิบ เราจะเริ่มที่ผมดิบกันก่อนค่ะ
เข้ามาที่ที่เห็นอยู่ในกล่องนี่คือผมทั้งนั้นเลยนะครับนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
เปิดออกมาดูนี่ก็คืออ๋ออันนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าผมดิบ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับโอ้โห
<chuckles> กลิ่นก็
กลิ่นแบบสุดยอดมากเลยพอเข้ามาที่แผนกผมดิบนี่นะครับถ้าเปิดกล่องบรรจุผมขึ้นมานี่จะเห็นเลยนะครับว่ามีผมแบบผมคนจริงๆนะครับอยู่ในกล่องนี่อัดแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับมาเป็นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับเหมือนกับหางม้าเลยเนาะเหมือนคล้ายๆหางม้าเลยนะครับนี่จะเป็นเป็นท่อนๆอย่างนี้ถ้าพูดถึงกลิ่นนี่ยากที่จะบรรยาย
เร้าใจมาก
อืมฮะ
ลองดมดูไหมคะ
อันนี้คือผมที่แบบว่าที่ที่สั่งเข้ามาเพื่อเอามาทำวิก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ผ่านขั้นตอนอะไรเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีเยอะแค่ไหนเนี่ยพี่สั่งเข้ามาที
สองเดือนหนึ่งครั้ง ล็อตหนึ่งพันกิโล
ล็อต
ตันหนึ่ง
ตันหนึ่ง
ใช่
โอ้โห
อ๋อ
นี่เท่าที่เราเห็นอยู่นะครับนี่คืออันนี้คือกล่องแรกที่เราเปิดนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยคือทั้งหมด
แต่ที่จะเห็นนี่
ฮะ
ทั้งหมดนี่ด้วยเห็นปะล่ะ
ฮะนี่ทั้งหมดนี่แหละครับ
นี่ด้วยเหรอคะพี่
ใช่ นี่ด้วยทั้งหมด
โอ้โหข้างหลังมีอีกแล้วเนี่ย
กัน ใช่ค่ะ
โอ้นี่ก็มีอีก
โอ
ยี่สิบอ่า
อืม
้ยนี่นี่มันเป็นมาเป็นปล้อง
เยอะมาก ใช่ค่ะ
แล้วผมในโกดังตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยที่เป็นผมผมดิบนี่นะครับแล้วมันมาจากไหนกันนะพี่เยอะขนาดนี้
เมืองจีนค่ะ
เมืองจีนเหรอฮะ
ค่ะบริษัทขายผม
นั่นแหละฮะ ทำไมต้องมาจากจีนด้วยที่จีนเขาเป็นที่ขายผมแหล่งใหญ่อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่
อืม
แต่เราก็ไม่เคยไปนะที่เรารู้จักได้เนี่ยเพราะว่าเขาจะเช็คตามอีเมลของเราหรือว่าเบอร์เอ่อเว็บไซต์ของเราว่าเราโรงงานเราผลิตนี้เขาต้องการขายผมอย่างเงี้ย
ๆอืม อ๋อเขาก็เสนอม
เออเขาก็จะ
อ๋อ
า
แฟกซ์มาตามเบอร์แฟกซ์อะไรเงี้ยว่าแนะนำตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มีพี่ซื้อเจ้าเดียวมีหลายๆเจ้าซื้อไหมคะ
ซื้อเจ้าเดียว
ที่นี่ที่เดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมเป็นจีนพี่ไม่มีอินเดียไม่มีอะไรอื่นที่ประเทศอื่นๆบ้างเหรอครับที่เขา
ยัง
เวียดนามอะไร
เสนอ
ไม่มี
มีไหม
ขาย
ไม่ไม่มีค่ะ
อ๋อ
ประเทศไทยมีไหมคะส่งผม
ไม่มีค่ะ
อ๋อคนไทยไม่ทำ
แสดงว่าผมในนี้ในโกดังนี้เป็นผมจากเมืองจีนหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมสาวจีนหมดเลยเหรอเนี่ย
เออ
ค่ะ
ฮะเมืองจีนนี่เมืองอะไรพี่พี่พี่รัฐพอรู้ไหมว่าเขาอยู่เมืองอะไร
เหอหนาน
เหอหนานถึงตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าผมที่นำมาผลิตวิกเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับเป็นผมที่นำเข้ามาจากเมืองจีนทำให้อดสงสัยต่อไปไม่ได้นะครับว่าแล้วคนจีนเอาผมมาจากไหนนี่ต้องมากต้องมายจนสามารถส่งผมออกขายมายังต่างประเทศได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สาวจีนทำไมเขาไว้ผมยาวกันเยอะขนาดนี้นะคะ
อืม คงต้องไปเมืองจีนกันครับ
อืมไปจริงเหรอ ไม่ใช่เยาวราชนะ
เอานะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวกลับไปเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปไปเมืองจีนกัน
อ๋อ โอเค
ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป
หลังจากที่เราทราบข้อมูลจากโรงงานวิกผมนะคะว่าวัตถุดิบในการทำวิกนั้นคือเส้นผมที่มาจากประเทศจีนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้วค่ะเพื่อเตรียมตัวเดินทางไปจีนกัน
จุดหมายปลายทางของเรานะครับก็คือมณฑลเหอหนานในประเทศจีนนะครับที่เขาบอกว่าที่นั่นคือศูนย์กลางในการค้าผมของประเทศจีนและอาจจะเป็นศูนย์กลางการค้าผมของโลกก็ว่าได้นะครับเราจะนั่งเครื่องบินจากดอนเมืองนะครับไปลงที่ปักกิ่งก็ใช้เวลาประมาณสักหกชั่วโมงจากนั้นก็จะเดินทางต่อไปนะครับโดยสายการบินภายในประเทศตอนนี้ได้เวลาไปเมืองจีนกันแล้วครับ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอ
ตอนนี้ได้เวลาขึ้นเครื่องไปตามหาวิกผมที่เมืองจีนแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะไปด้วยกันเลยค่ะ
ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกลแสนไกลคำหนึ่งคำอาจพาไป ไกลแสนไกล ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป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 
ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินที่กรุงปักกิ่งแล้วนะครับ
ตอนที่เราไปถึงปักกิ่งตอนนั้นก็เวลาประมาณเกือบหกโมงเช้าของที่นั่นนะครับ แต่ว่าการเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดอยู่เท่านั้นนะครับ เราจะต้องนั่งสายการบินภายในประเทศไปอีกประมาณสักสองชั่วโมง เป็นการบินลงทางใต้ของเมืองปักกิ่ง เพื่อไปยังเมืองที่มีชื่อว่าเมืองเจิ้งโจวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไปไหนไม่ได้ จะต้องนั่งรอนอนรอคนสำคัญของการเดินทางครั้งนี้ก่อนครับ นั่นก็คือล่าม
ตอนนี้เราเจอล่ามแล้วนะครับ เธอชื่อบุ้งนะครับ บุ้งเรียนโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับ สาขาปรัชญาจีน เธอจะรับหน้าที่เป็นคนแปลภาษาให้เราตลอดการเดินทางนะครับ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสน
พอเรามาถึงสนามบินนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงงาน คือพี่ผู้ชายคนใส่แว่นนะครับ มารอรับเลย ชื่อว่าคุณจางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง
เมืองเจิ้งโจวค่ะ
เจิ้งโจวเออครับ
เจิ้งโจวค่ะ
อืมอันนี้อยู่มณฑล
อยู่มณฑลเหอหนานค่ะ
เหอหนานอืม
ค่ะ
เหอหนานแปลว่าอะไรคะ
เหอแปลว่าแม่น้ำค่ะ หนานแปลว่าทิศใต้ ก็คือแม่น้ำทางทิศใต้ จะมีแม่น้ำทางตอนใต้กับแม่น้ำทางตอนเหนือ
อ่า ที่นี่มีคนเที่ยวเยอะไหมแบบ
ที่นี่ก็มีพอสมควรนะคะ อย่างส่วนใหญ่เขาจะมาก็วัดเส้าหลิน หรือว่าถ้าจากนี้ต่อไปก็จะไปไคเฟิงศาลศาลของเปาบุ้นจิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่ามณฑลนี้จริงๆก็เป็นที่เที่ยวที่คนไทยรู้จักพอสมควรนะครับ
ก็ชื่อดังนะ
แสนไกล คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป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 